อืม น้ำอย่างใสเลยฮะ เฮ้ย กัดไม่โดน กัดไม่โดน กัดสองทีไม่โดน โอ้โห เสียดายเลย กัดตั้งสองทียังไม่โดน หายเลย อืม เฮ้ยโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วสายวิ่งสายวิ่งดูดูดูสายดูปูวิ่ง อือหืออยู่เนี่ยอยู่สิ ต้องวัดสองทีนะครับสายมันหย่อนอยู่โอ้ยผอม สงสัยจะได้ปล่อยครับตัวนี้ เดี๋ยวดูก่อน ผอมเยอะไหมโอ้โห ว่าทำไมมันดุจังดูดิยังผอมเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวปล่อยนะครับ อือหือ กัดผิดกัดถูกอยู่นั่นแหละ อ๋อเดี๋ยวขอคลิปซิปเปอร์หน่อย งั้นจะปลดได้ง่ายนะครับ เนี่ยดูดิ ยังผอมอ่ะ อืม กินซะลึกเลย ปลดยากหน่อยนะครับนี้ ถ้าไม่มีครีมไม่แย่เลย โอ้แม่เจ้า อืม บิดงัด งัด งัด งัดนะครับ งัดตัวเบ็ด โอเคก็เดี๋ยวปล่อยที่เดิมนะครับ ตรงนี้มันน่าจะอุดมสมบูรณ์ดีอะแต่ว่าทำไมปลามันผอมจังไม่รู้อะปล่อยไป โอเคครับ ว่าแล้วมันกัดแปลกๆครับ กัดกระโดด ซัดตั้งหลายทีกว่าจะโดนเหยื่อ แม่ ก็กว่าจะเอาตัวได้เดี๋ยวเดี๋ยวพอจะรู้เรื่องก็ ต้องย้ำอยู่พักใหญ่นะครับ นี่ครับ ศรพิษครับผม คือประเด็นก็คือว่าถ้าเจอแบบ ใครที่ซื้อไปแล้วเจอแบบ ตัวเบ็ดมันกดยางเหลือเกินครับ งัดขึ้นหน่อยครับ งัดขึ้นหน่อยแล้วก็ออกซ้ายออกขวาครับ เอาครีมงัดนะครับอย่าใช้มือ เดี๋ยวจะเข้า เข้า เข้าได้ครับ เห็นไหมครับ มันจะอยู่ข้างๆปีกครับ นะครับ มันจะทำให้ติดปลาง่ายกว่ากันเยอะ ถ้ามันกดแล้วมันวัดแล้วมันจะเข้าไปในยางมันก็ มันก็อาจจะเข้าปลาแต่ว่ามันเข้าไม่ลึกอาจจะปลาหลุดหรือ ตัวเบ็ดทิ่มยางเงี้ยครับ วัดปลาไม่ติดได้ โอเคครับผม ศรพิษนะครับ ลองทำดู ก็เดี๋ยวลองตีใหม่ครับผม ดูหมาย หมายออกจะสวยงาม โอเคครับผม จอดมาครับผม